สวัสดีครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่ ริมแม่น้ำโขง จังหวัดอุบลราชธานี ด้านหลังผมก็จะเป็นต้นจามจุรียักษ์นะครับ แล้วก็ด้านขวา ก็จะเป็นแม่น้ำโขง แล้วก็ฝั่งนู้นเห็นไกลๆนู่นเป็นประเทศลาว ต้นนี้เป็นต้น จามจุรียักษ์ ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะมาถ่ายงานพวกพรีเวดดิ้งกัน ต้นจามจุรียักษ์ก็เกิดจาก ต้นจามจุรีธรรมดานี่แหละ แต่ว่าเออไปปลูกอยู่ เอ้ยไปขึ้นอยู่ริมน้ำ แล้วน้ำมันก็จะเซาะรากลึกลงไป มันก็จะเลยเห็น เห็นรากอย่างสูงๆ เขาก็เลย ดูมุมแล้วมันน่าจะสวย เขาก็เลยมาทำเป็นมุมถ่ายภาพพวกพรีเวดดิ้งอะไรต่างๆพวกนี้
บ้านผมเรียกประสูตร
เพิ่งได้เหรอครับปลา
ครับผม
ปลาทำอะไรมาครับ
ผมติดด่าง
ไอ้ตาข่าย
ยกยก เอาเลย ยกบอก
ปลาปลาสูตร
อาสูตร
ปลาสูตรมันคือ ปลาอะไรบ้านผมนะ ภาคกลางมันเรียกปลาอะไรนะ
ก็ยังไม่รู้
<laughs> ผมก็ไม่รู้เรียกอะไรกัน โอเคขอบคุณครับลุง